ให้เขาเดือดร้อนนะจริงก็ไม่อยากให้เขาเดือดผมรับผิดชอบเองครับ
กี่ตัวเสือกี่ตัวสองตัว
ครับ
ยิงทั้งสองตัวเลยเหรอ
ครับ
คนเดียวอะ
ไม่
นี่ใครใครยิงยิง
เป็นไงมันยิงทีแรกแล้วรอเฝ้าเลยเรารู้ว่ามันมีสองตัวเหรอ
เออเออ
ก็ไม่รู้ไงครับ
จริงเราวัวไปล่อ
ตอนแรกผมยิง
โอ้ตามข่าวที่เขาบอกว่าเอาวัวไปล่อนี่มันไม่ใช่
จริงเลย
ไม่ใช่ใช่ไหม
แล้ววัววัวตัวนั้นทำอะไรอ่ะ
เอาพวกผมมาไปเลี้ยงที่นู่นอะเราไปเลี้ยงวัวควายกันบนเขาเนี่ยพอน้ำขึ้น
อ๋อที่ที่ยามเราก็เองเอาวัวตายไปล่อมันมาไม่ใช่นะ
มันไม่ใช่ครับคือไอ้นี่มันแต่งข่าวครับ
แต่งข่าว
แล้ววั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 วตัวนั้นเป็นวัววัวที่โดนเสือกินมาก่อนหรือว่าไง
ใช่โดนเสือ
ทำไมมันตายอ่ะ
ก็เสือกินไง
เสือ
กี่ตัวทั้งหมดเสือกินไปกี่ตัวแล้ว
เฉพาะชุดพวกผมนี่ยี่สิบสองแต่ยังมีรวม
ยี่สิบสองตัว
วัวที่โดนกินไปยี่สิบสองตัว
เฉพาะพวกผมอ่ะคือบางบางทีเราไม่เจอซากใช่ไหมบางตัวเราไม่เจอซาก
หายไปใช่ไหม
มันหาย
ไปเลยใช่ไหม
ในยี่สิบสองปีในเอ้ยยี่สิบสองตัวในระยะเวลาเท่าไหร่
ก็ภายในเดือนสองเดือน
โอ้โห
วัววัวเยอะ
วัววัวเยอะก็คือเราก็รวมรวมกันไปรวมรวมกันไปเลี้ยงพอน้ำน้ำขึ้นเราก็ไม่มีที่เลี้ยงใช่ไหม
เราเลี้ยงปล่อยหรือ
เรารับจ้างเลี้ยงหรือว่าของเราเอง
ครับเลี้ยงปล่อย
ของเราเองใช่ไหมของชาวบ้านด้วยมารวมกัน
ใช่ครับ
แล้ววัววัวตัวนั้นที่ที่เห็นในในรูปอ่ะคือมันตายอยู่แล้วแล้วเราก็ไปตั้งซุ่มโป่งตรงนั้นเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ก็คือนี่ต้องถาม
ตอนแรกผมผมไล่ไล่วัวกลางวันครับ
อ่า
แต่กลางวันแสบๆเลยครับผมก็ยิงครับ
อ๋อ
ยิงมันกลางวันเลยเหรอ
ครับผม
แล้วตัวยิงตัวผู้หรือตัวเมียก่อน
ตัวเมียครับ
ยิงตัวเมียแล้วเราก็ซุ่มโป่งต่อ
ครับผม
เรารู้ได้ไงมันจะมาอีกอ่ะดูรอยเอาเหรอ
ตอนเช้ามามันมีมีเสียงร้อง
อ๋อมันทิ้งทิ้งเวลา
มีเสียงขู่เลย
ทิ้งเวลานานไหมไอ้ตัวแรก
ไปยิง
ตัวที่สอง
ผมยิงกลางวันแล้วก็เพื่อนผมก็
กลางคืน
การใครที่ยิง
ใครคนหนึ่ง
ไปรอตอนคืน
อ๋อเราไปรอไปซุ่มตอนกลางคืนตรงที่ซากวัวนะ
ปืนที่ยิงใช้ปืนกระบอกไหนในที่เจ้าที่ยึดมาหรือเปล่า
แก๊ปครับ
แก๊ปแล้วลูกซองได้ยิงป่ะ
ไม่ได้ยินครับไม่ได้ยินคือป้องกันตัวเฉยๆของผมนี่ลูกซองห้านัด
ใช้ลูกอะไรอ่ะลูกแก๊ปเนี่ยลูกลูกโดดเลยเหรอ
ปลาย
แล้วตอนตอนไปยืมลูกซองเนี่ยเราพูดว่าไงถึงไม่ได้ยืมปืนเขา
คือเขาก็มีเจตนาหวังดีต่อผมนะเขาก็เป็นห่วงผมมากเออป้องกันตัวผมบอกเนี้ยเขาก็เป็นห่วงเนาะเขาก็เอาให้ผมแต่ผมก็ไม่ใช่ว่าไปลักเอามัน
แต่เราก็ปืนที่เรายืมไปเราก็ไม่ได้ใช้ไม่ได้ยิง
ไม่ได้ยิงก็คือแค่ป้องกันป้องกัน
ครับ
ที่พอผมยิงก็ไม่ใช่ว่ายิงเพื่อเอนี่นะครับไม่ใช่ยิงเพื่อจะ
จะไปขายไปอะไรไม่ใช่
ที่ในข่าวมันบอกว่าในพรานมันไม่ใช่ครับคือพวกผมเป็นเด็กเลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับต้องบอกอย่างนี้ไม่ใช่ในพรานครับ
ในในหมู่บ้านปิล็อกกี้เนี่ยวัวที่เราเลี้ยงรวมๆกันแล้วหลายร้อยไหม
หลายร้อย
หลายร้อยครับก็เฉพาะลุงดอลเลอร์นี่ร้อยเป็นร้อยแล้วจะว่าผมว่า
อันนี้สาเหตุที่เรายิงก็เพราะว่าเสือ
ป้องกันยิงป้องกันเพื่อป้องกันทรัพย์สินของเรายิงไม่ใช่ว่ายิงเพื่อเจตนาจะฆ่าจะขาย
ครับ
เราไม่ได้เป็นนายพรานที่จะค้าขายเพื่อนี้อยู่แล้วครับถ้าเขาไม่มาทำเราเราก็ไม่ไม่เนี่ย
ครับ แล้วแล้วทำไมเราไปแล่หนัง
ก็ที่เราแรกคือ เรายิงไปแล้วมันมันถ้าเราทิ้งไปมันก็สูญเปล่าใช่ไหม
อืม
เราก็กินได้เราก็กิน
อืม
ไม่ใช่ว่าเพื่อจะขายกับนายทุนอะไรไม่มี
ครับ ใช่ใช่
ไม่มีเจตนาตรงนี้เลย
อืมเนื้อมันแล้วเอาไปกินแค่นั้นเอง
ใช่ เพราะเรากินได้ครับคือเราชาวบ้านเราก็ไม่อีนี่แล้ว
ครับ ก็กินอยู่แล้ว
กินอยู่แล้วครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่ามีเจตนาที่จะไปค้าขายอะไร
ครับ
แล้วใคร
ลูก
ไทยประดิษฐ์ครับไทยประดิษฐ์
ลูกกดไทยประดิษฐ์
ลูกกด
มันพิสูจน์ได้นะน้องเรื่องจริงใช่ป่ะ
จริง
แล้ว
คือถ้าไม่จริงพวกผมหนี
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เยอะอยู่
เฉพาะที่ผมนี่
ร้อยกว่า ร้อยกว่าน่าจะร้อยกว่า
ชุมเลี้ยงไร่เลี้ยง
วัววัวเราเองหรือเรารับจ้างคนเลี้ยง
วัวผมเองครับ
วัวของเราเอง
เฉพาะของผมนี่
เลี้ยงทั้งวัน
ล่อไปห้าตัว
ช่วงเย็น
อ่ะแล้ววัวของเราทั้งหมดกี่ตัวเฉพาะของเราอ่ะ
ของผมนี่
คนเดียวอ่ะอ่า
สิบแปดสิบเก้าหนึ่ง
น้องนอกจากสี่คน
เก้าตัว
คนอื่นไปไปร่วมอีกไหม
ไม่มี
ไม่มี
ยืนยันว่า
เราแล้วเรารู้ได้ไงว่าห้าตัวนี้เสือมันกินหมดเหรอ
ก็เราไปเจอซากอยู่แล้วครับ แต่แต่
ซากรอยสัตว์กินเหรอ
แต่พวกผมไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปถ่ายนะครับแต่แต่ของเพื่อนผมนี่มีอยู่
อ่าอ่าหมายถึงว่าซากวัวนี่เป็นรอยสัตว์เสือกินอย่างเงี้ยนะ
เสือกินครับ ถ้าเป็นสัตว์อย่างกินนี่มันจะมีรอยเลือกลากไปมันจะลากซี่โครงไปนู่นไปนี่แต่นี่มันไม่เหลือสีนี่เลย
แสดงว่าเสือมีเยอะดิ
มีเยอะอยู่ผมว่าน่าจะมีเยอะอยู่ร่องรอย
ก็ ก่อนหน้าเราเคยเจอเจอไหมครับเสือ
ผมไม่ได้คิดครับ
เจอแต่รอยรอยเท้ารอยตีน
ครับ
แต่เราแล้วมันก็ไม่
ในห้องย้อนหลังหลายปีเคยมีไหม
มีครับ
เคยเคยมีแต่เราไม่ไม่ได้เอะใจอะไรว่าเราคิดว่าเออมันก็ตายของมันแต่หลังๆมานี่แบบอย่างที่น้องเขาเออน้องเขาบอก มันไล่แบบกลางวันแสกๆเลยแล้ว
เหรอเหรอ
แล้วที่ผ่านมาเคยยิงไว้ก่อน
ไม่มี
ไม่มี
ปีนี้ปีนี้หนักสุดไงปีนี้หนักสุดโดนโดนไปหลายคน
ถูกจับเลย
ไม่ใช่พวกผมคนเดียว ปีนี้หนักสุดเลย
ก็แสดงทุกปีก็เราก็จะมีวัวที่ถูกเสือกิน
ใช่ครับแต่เราไม่ได้เอะใจอะไร
ครับ
แต่ปีนี้มันแบบเจอจะๆไงน้องเราเลยยิง